โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าที่กลายเป็นของสะสมราคาแพง ใครมีที่บ้านเช็คด่วน โนเกีย แปดพันหนึ่งร้อยสิบ เป็นโทรศัพท์มือถือที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือประมาณ ยี่สิบ ปีมาแล้ว แม้จะดูธรรมดาแต่ก็ถือว่าค่อนข้างล้ำมากในเวลานั้นด้วยดีไซน์ฝาสไลด์ และด้วยความที่มันมีรูปร่างเรียวยาว และโค้งหน่อยๆมันจึงถูกตั้งฉายาว่า Banana Phone หรือมือถือกล้วย มันเคยไปปรากฏตัวอยู่ในหนังฮอลลีวูดระดับตำนานอย่าง The Matrix มาแล้ว Motorola DynaTAC แปดพัน เอ็กซ์ เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของโลกที่ถือได้ด้วยมือเดียวจริงๆ นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของนวัตกรรมมือถือ ด้วยดีไซน์เป็นสี่เหลี่ยมแท่งโตทรงสูง ทำให้คนไทยมอบชื่อเล่นให้ว่ากระดูกหมา หรือกระติกน้ำราคาเปิดตัวอยู่ในหลักแสนบาท คนที่ซื้อไปใช้จึงเป็นนักธุรกิจเงินล้านกันเสียส่วนใหญ่ ยุคนั้นใครมีใช้ถือว่าโก้มากๆ โนเกีย แปดร้อยแปด PureView ซึ่งเปิดตัวออกมาในปี สองพันสิบสอง และสร้างตำนานในฐานะมือถือที่มีกล้องดีที่สุดจวบจนทุกวันนี้ด้วยกล้องดิจิทัลความละเอียดสูงถึง สี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้างสุด เอฟ สองจุดสี่ พร้อมเลนส์ คาลซีส ทำให้ถ่ายภาพได้อย่างยอดเยี่ยมจนมือถือรุ่นอื่นในเวลานั้นเทียบไม่ติดเลยทีเดียว Samsung เอส พี เอฟ เอ็น สองร้อยเจ็ดสิบ เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ได้ปรากฏตัวในหนัง The Matrix ภาค เรลาดีฟ ในฐานะมือถือประจำตัวของ มอร์เฟียส ตัวละครหลักอีกตัวในเรื่อง มีดีไซน์ไฮเทคเข้ากับธีมของเรื่อง แต่อาจจะไม่เข้ากับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ กระนั้นก็ตาม ซัมซุงได้ผลิตมือถือรุ่นนี้มาจำหน่ายโดยมีดีไซน์เหมือนในหนังทุกประการ และผลิตจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งหมื่น เครื่องเท่านั้น iPhone รุ่นแรก เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติวงการมือถือยุคใหม่ที่พลิกประสบการณ์การใช้โทรศัพท์มือถือไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัส แป้นพิมพ์ ทัชสกรีน ที่ตอบสนองรวดเร็ว การปัดและเลื่อนหน้าจอ การซูมจอด้วย เจสเชอร์ และอื่นๆอีกมากมายซึ่งได้กลายมาเป็นมาตรฐานของสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน Motorola อาร์ หนึ่ง เปิดตัวในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นยุคแรกๆของสมาร์ทโฟนพอดี ลำพังตัว อาร์ หนึ่ง เองก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนักเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนในยุคนั้น แต่สิ่งที่ทำให้มือถือรุ่นนี้น่าจดจำ คือความพรีเมียมขั้นสุดของวัสดุตัวเครื่องที่ทำจากสแตนเลส และหน้าจอที่ทำจากซัปไฟร์คริสตัล หกสิบสอง กะรัต อีกทั้งกลไกการหมุนเปิดหน้าปัดยังได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน และใช้ชิ้นส่วนที่ทำขึ้นอย่างประณีตจากสวิตเซอร์แลนด์ จนคนในวงการต่างขนานนามมันว่าเป็นโรเล็กแห่งวงการมือถือ เกียแปดพันแปดร้อย รุ่นพิเศษ Art Carbon Edition คือของหายากที่นักสะสมหลายคนต่างแสวงหา โนเกีย แปดพันแปดร้อย Art Carbon Edition เป็นมือถือฝาสไลด์ที่เปิดตัวในปี สองพันแปด ผลิตจากวัสดุพรีเมียมอย่างสแตนเลสสตีล คาร์บอนไฟเบอร์ และไทเทเนียม ปัจจุบันหายากมาก เครื่องที่ใช้งานได้จะมีราคา ห้าร้อย ดอลลาร์